maono PD สองร้อย XS เป็นไมโครโฟน dynamic ที่รองรับการทำงานแบบ Dual Mode นะครับ ในกล่องมาเป็นชุดครบเซตเลยนะครับ นี่คือสายต่อไมค์ที่แปลงเป็น ยู เอส บี Type A และ Type C ได้นะครับ ตัวยึดเกาะกับโต๊ะนะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับ คู่มือ แล้วก็ตัวขาตั้งไมค์วัสดุเนี่ยอย่างดีเลยนะครับ วิธีการติดตั้งใช้ได้ง่าย ๆนะครับ ประกอบเนี่ยนะครับติดตั้งได้ด้วยตัวเองใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง นาที เราก็มีไมค์ dynamic เจ๋งๆ ใช้ หนึ่ง ตัวแล้วครับ ที่ผมดูว่าคุ้มมากๆเลยฮะก็คือได้ทั้งพอร์ต เอ็กซ์ แอล อาร์ และ ยู เอส บี นะครับ มีพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยครบๆเลยนะครับ แปลงสายเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือได้ทันทีเลย ไฟจะติดทันทีเลยนะครับ เปิดเข้าแอป maono Link นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้ง Android และก็ระบบ Windows เลยนะครับ ปรับแต่งเสียงได้อย่างละเอียดนะครับ สีฟงสีไฟอะไรเนี่ยปรับแต่งได้ถึง เก้า สีเลยนะครับ ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็มีแอป maono Link เหมือนกัน การใช้งานทุกอย่างเหมือนแอปบนมือถือเลยนะครับ ควบคุมได้เลย มีปุ่มเปิดปิดเสียงไมค์และปุ่มควบคุมแบบ ทู in วัน ควบคุมทั้งระดับเสียงไมค์และเสียงหูฟังได้ในปุ่มเดียวเลยครับ และนี่คือเสียงจากไมโครโฟน maono PD สองร้อย XS นะครับ เป็นยังไงถูกใจกันบ้างไหมครับ ไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ สีขาวและสีดำ ถ้าเมื่อสนใจก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ผมซื้อมาจากร้าน CT Music Shop นะครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เขามีร้านอยู่บน TikTok Shop และก็บน Website นะครับ พิกัดก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ